สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับ ช่องนอนนอกบ้านอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนนะครับ มานอนนอกบ้านที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับผม อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอนครไทยนะครับ จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ อำเภอด่านซ้ายนะครับ จังหวัดเลย นี่ครับลานกลางเต็นท์ ด้านขวาก็จะเป็น ป่าสนนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็น ลานโล่งนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 4 กันยายนนะครับ ก็เป็นวันหยุดยาววันแรก ผมก็จะพาเพื่อนมานอนที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ผมมาถึงประมาณเที่ยงนะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าคนจะ เยอะมากเลยนะครับ คนจะแน่นมากเลย ผมก็ต้องหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการกางเต็นท์นะครับผม นี่ครับก็จะมี หลายซอยนะครับ เดี๋ยวก็หาพื้นที่กางเต็นท์เสร็จก็จะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม ครับหลังจากที่ หาพื้นที่กางเต็นท์อยู่นานนะครับ ผมก็ได้พื้นที่ ที่เหมาะสมสำหรับการกางเต็นท์ของผมแล้วนะครับ นี่ก็คือที่พักของผมครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีเต็นท์โคแมนคอโดม 270หนึ่งหลัง แล้วก็มีเก้าอี้ สนามนะครับ มีเปล มีกระติกน้ำแข็ง แล้วก็ด้านในเต็นท์ก็จะมี เบาะรองนอนเป่าลมนะครับ แล้วก็มีถุงนอน มีหมอน ผ้าห่ม แล้วก็พัดลมครับผม พัดลมก็เตรียมมาเผื่อนะครับ เผื่อได้ใช้ ต่อกับหลอดไฟนะครับ ก็มีถุงขยะครับ รักษาความสะอาด เดี๋ยวก็จะ พาเพื่อนๆ ไปชมนะครับ ห้องน้ำครับผม เพราะว่าห้องน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ สำหรับ การ มาออกมาแคมปิ้งนะครับ ก็จะมีเรื่อง ที่หลับที่นอนนะครับสำคัญก็จะมี3เรื่องหนึ่งก็คือที่หลับที่นอน2ก็คือเรื่องห้องน้ำครับ3ก็คือเรื่องอาหารนะครับผม3อย่างที่สำคัญนะครับในการออกมาแคมปิ้ง นี่ครับก็ พื้นที่จะเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับ จะเป็นขั้นบันไดนะครับ ลดจากระดับสูง แล้วก็ต่ำเป็นขั้นบันไดลงมาเรื่อยๆนะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านล่างก็จะพาเพื่อนๆ เดินไปชมนะครับ มีเต็นท์อุทยานด้วยครับ นี่ครับ โอ้มี เยอะเลยนะครับ K2 ก็มีโคแมน เต็นท์คาบินนะครับ เป็นของญี่ปุ่น เยอะแยะมากมายครับเพื่อนๆ มีหลากหลายสไตล์นะครับ นี่ครับก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ1ห้อง ก็คือ สำหรับผู้ชาย1ห้อง สำหรับผู้หญิง1ห้องนะครับ จะเป็นระบบ ใช้แก๊สนะครับ ก็จะพาเพื่อนไปดูนะครับ นี่ครับสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีสายของแก๊สและก็มีถังแก๊สนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ ก็จะพา เพื่อนๆเข้าไปชมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะครับ ล้างหน้าแปรงฟัน ด้านในก็จะมีห้อง สุขานะครับ ห้องส้วมอยู่3ห้องนะครับ ห้องอาบมีอยู่2ห้อง ห้องแรกก็คือมีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องที่2ก็ไม่มีนะครับ หลังจากสำรวจห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำกับข้าวเย็นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ วันนี้ก็มี หมูย่างนะครับ มี ไส้กรอกย่าง แล้วก็มีเห็ดย่างนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เพราะว่า ด้านบนก็มีร้านอาหารนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรเราก็เดินไป ด้านบนได้เลยนะครับ ก็จะมีห้องน้ำอีก ด้านบนนะครับ หลังเต็นท์ของผม ก็จะมีห้องน้ำแล้วก็ร้านอาหารนี่ครับ เมนู กับข้าววันนี้ มีไส้กรอกย่างนะครับ แล้วก็มีหมูย่าง มีเห็ดย่างนะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับผม บรรยากาศตอนกลางคืนครับเพื่อนๆก็จะมีเสียงแมลงนะครับแมลงกลางคืนเสียงจิ้งหรีด ก็คืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเหนื่อยมาทั้งวันก็ ขอตัวเพื่อนๆนะครับพักผ่อนก่อน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับเพื่อนๆราตรีสวัสดิ์ครับ ครับสวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 22 องศา ก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับกำลังเย็นสบาย ผมก็จะ ต้องเก็บที่พักแล้วนะครับเพราะว่ามาคืนเดียว แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อนะครับที่ ลานหินแตกนะครับแล้วก็ โรงเรียนการเมืองการทหารนะครับ นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่แรกนะครับที่จะพาเพื่อนมาก็คือ ลานหินแตกนะครับนี่เส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินแตกนะครับ ก็จะเป็นทางเดินประมาณนี้นะครับเป็นหิน ก็ต้องเดินเข้าไปเรื่อยๆครับผม ว่าข้างในจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจากจุดนี้นะครับทางเข้าถึง จุดชมวิวก็จะอยู่ที่ประมาณ550 เมตรนะครับหรือประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปชมกันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับลานหินแตก หลังจากที่ผมก็เดินมา ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเส้นทางก็จะเป็นโขดหินเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นหินเป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับผม ก็ค่อนข้างเดินลำบากนะครับ แนะนำก็ควรจะเป็น รองเท้าผ้าใบนะครับในการเดิน นี่ครับก็จะมีร่องหินนะครับ ก็เป็นหินแตกนะครับ มีร่องหินมีหินเป็นปุ่มขึ้นมานะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าผานะครับ จุดชมวิว สำหรับจุดแรกนะครับ ก็จะมีจุดที่2ก็เดินไปประมาณ200เมตรนะครับ แต่ผมก็ จะถ่ายให้เพื่อนดูก็น่าจะเป็นจุดนี้แหละครับ นี่ครับ ลานหินแตกครับเพื่อนๆ บรรยากาศก็ ดีนะครับ ธรรมชาติสวยงาม บรรยากาศวิว หมอกกำลังลงมาครับ บริเวณจุดชมวิว ลานหินแตกนะครับ จุดชมวิวที่1นะครับ นี่ครับด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็น ลานหินแตกนะครับ แล้วก็มีหน้าผา นี่ครับ นี่ครับก่อนจะเดินมาถึงนะครับผม ประมาณครึ่งกิโลครับผมเลย500 เมตรนะครับ 550 เมตร เดินมาจากด้านบนนะครับโน่นครับ เดินเพื่อนคนไหนมาเที่ยวก็ ลองมาแวะชมได้นะครับ บริเวณลานหินแตก ให้เข้าชมได้ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา อากาศเย็นสบายครับ นี่ครับ ขาไปก็เหนื่อยแล้วนะครับ ขากลับไม่แพ้กันครับผม ครึ่งกิโล ทางครับผม มีผิดทางด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีก แหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนมาชมนะครับ ก็คือโรงเรียนการเมืองการทหารนะครับผม ซึ่งผมก็ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมานะครับ เป็นทางผ่านที่ผมจะเดินทางกลับ ก็เลยแวะถ่ายให้เพื่อนได้ชมนะครับ นี่ครับ ตามป้ายที่เขาบอกก็จะมีเป็นบ้านพัก ของกลุ่มคนนะครับ หรือนักศึกษา ที่เข้ามาก่อตั้งที่นี่เพื่อต่อสู้กับทหารนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้าง แต่ ในป้ายนะครับ บ้านแต่ละหลังก็จะบอกชื่อ ว่า ผู้อาศัยชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีหน้าที่ตำแหน่ง ทำอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็น บ้านของนักศึกษานะครับ ที่เข้ามาร่วมอุดมการณ์นะครับผม ก็จะเป็นบ้านไม้ธรรมดาครับทำจากไม้แล้วก็มีแค่ไม้ไว้หลับนอนนะครับผม ดูแล้วก็บรรยากาศก็สวยนะครับ แต่มองดูดีๆก็บรรยากาศค่อนข้างวังเวง เพราะว่า มีอดีตนะครับ หรือ ความเป็นมาประวัติศาสตร์นะครับ เป็นการต่อสู้รบกันนะครับ หินก้อนใหญ่ๆด้านหน้าก็จะเป็นหลุมหลบภัยนะครับ ที่พวกเขาได้ขุดหลุม เป็นอุโมงค์นะครับ ไว้ด้านล่าง ไว้หลบภัยเวลา ที่มีการทิ้งระเบิดทางอากาศนะครับ เขาก็จะเข้าไปหลบด้านล่างนะครับ ด้านล่างก้อนหินตรงนี้ นี่ครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลนะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์บอกได้นะครับ ใต้คลิป เพราะว่าผมก็ ไม่ทราบข้อมูลจริงๆนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ บรรยากาศหลุมหลบภัยนะครับ ก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ นี่มีหลุมด้านใน ก็เพื่อนๆก็ชมบรรยากาศกันไปนะครับ ครับหลังจากที่พาเพื่อนๆเที่ยวลานหินแตกแล้ว แล้วก็โรงเรียนการเมืองการทหารแล้วนะครับ ผมก็จะ เดินทางกลับโดยใช้เส้นทาง ภูหินร่องกล้า ไปภูทับเบิกนะครับ ระยะทางจะห่างกันประมาณ 25 กิโลเมตรนะครับ เป็นทางตัดผ่าน ภูเขานะครับ สามารถเชื่อมต่อไปยังภูทับเบิกได้นะครับ เวลาเราจะมาเที่ยวภูหินร่องกล้าเราก็ มาได้ทางเพชรบูรณ์นะครับ ก็คือขึ้นทางภูทับเบิก หรือ จะมาทางพิษณุโลกนะครับ ก็คือเข้ามาทาง อำเภอนครไทยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ยิ่งใกล้ภูทับเบิกนะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ จาก 24 องศา เหลือ 22 ตอนนี้ อุณหภูมิลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ 20 องศานะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เดินทางจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ มาถึง ภูทับเบิกก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ก็คือตลาดที่ซื้อของฝากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น พืชผักผลไม้นะครับ ก็ซื้อกลับไปฝากทางบ้านนะครับผม นี่ครับมาแวะมาถ่าย ให้เพื่อนๆดูนะครับ ยอดภูทับเบิกให้หายคิดถึงภูทับเบิกนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 18-20 องศานะครับ เพราะว่า มีฝนตกด้วยครับวันนี้ ก็ หลังจากซื้อของฝากเสร็จก็ คงต้องเดินทางกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับ คนเยอะนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 กันยายนครับ 2563 คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก่อนจะจากกันก็ ถ่ายบรรยากาศสวยๆนะครับ ตอนลงภูทับเบิกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ Channel นอนนอกบ้านเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ